สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้วิชาสังคมศึกษา ชั้นป ห้า นะครับ วันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเฉลยการบ้านตั้งแต่ที่เราเรียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สิบสาม กรกฎาคม ก็คือสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือคุณครูจะมาเฉลยการบ้านตั้งแต่เริ่มต้นเรียนออนไลน์ในเทอมนี้จนถึงปัจจุบัน เพราะว่าเราเรียนจบไปสามหน่วยแล้วคือสามเรื่องใหญ่ๆด้วยกันอ่ะอย่างเช่นหน่วยที่หนึ่งมีชื่อหน่วยว่าพลเมืองดีของสังคม หน่วยการเรียนรู้ที่สองมีชื่อเรื่องว่าสิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทย และหน่วยที่สามที่เราเพิ่งเรียนจบกันไปแล้วก็สอบไปกันแล้วเนาะอ่ะมีชื่อหน่วยว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นไทยอ่ะวันนี้คุณครูขออนุญาตพานักเรียนมา ทบทวนมาย้อนดูการบ้านเฉลยกันดีกว่า เป็นการทบทวนไปตัวเพื่อให้นักเรียนได้ เพิ่มเติมหรือใครที่ยังไม่ทำจะได้ทำได้ทันเพื่อนเนาะ อ่ะมาก่อนอื่นมาดูข้อ ตกลงกันก่อน ข้อตกลงของครูคือ ให้นักเรียนเนี่ยนำสมุดสังคมของตนเองขึ้นมา เพื่อทำการตรวจสอบการบ้าน โดยวิธีการตรวจสอบการบ้านของแต่ละคนนี่ก็คือ ให้นักเรียนน่ะเปิดตั้งแต่หน้าแรกของสมุดเลยของการเรียนออนไลน์สังคมในเทอมหนึ่งนี้อ่ะเปิดเช็คทีละหน้า โดยดูจากวันที่ของการบ้าน และเรื่องที่เรียน นักเรียนเนี่ยสามารถเช็คคำตอบของนักเรียนของการบ้านของแต่ละวันได้ โดยครูเนี่ยได้ทำเฉลยของการบ้านแต่ละวันแต่ละเรื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้านักเรียนดูแล้วว่า คำตอบ อาจจะขาดหรือบกพร่องส่วนไหนไปให้นักเรียนสามารถเพิ่มเติมได้ อ่าหรือบางคนไม่ทำการบ้านเลยนักเรียนก็สามารถดูจากเฉลยเนี่ยแล้วก็จดบันทึกตอบเป็นการบ้านได้จะได้คะแนนทันเพื่อนเนาะอ่ะเพราะได้ว่าเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าครูจะเรียกเก็บคะแนนเป็นรายบุคคลแล้วเพราะนั้นการบ้านทุกคนต้องเคลียร์ให้เสร็จ คุณครูให้เวลาหนึ่งสัปดาห์โดยมีเฉลยให้อ่ะ วิธีการก็คือเดี๋ยวคุณครูเปิดเฉลยการบ้านทีละเรื่องเนี่ยนักเรียนสามารถกดพอสไว้ได้ กดพอสแล้วก็มาดูสมุดของตัวเองว่า เราโอเคหรือเปล่าเราถูกต้องตามเฉลยหรือมีส่วนไหนที่เราน่าจะเพิ่มเติมได้เป็นความรู้หรือเปล่าเธอก็ทำไป อ่ะ สมมติถ้าเธอเสร็จการบ้านของหน้านั้นแล้ว เธอสามารถกด play ต่อเพื่อไปดูหน้าคำตอบหรือเฉลยหรือทบทวนการบ้านในหน้าต่อไปเรื่องต่อไปเนาะอ่ะวิธีการก็มีแบบนี้ก็ค่อยๆ เช็คไปทีละหน้าไม่เยอะๆคุณครูไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มเพราะนักเรียนก็ ทำมาอยู่แล้วเนาะนักเรียนแค่เช็คเพิ่มเติมว่าถูกต้องหรือเปล่าหรือ อาจจะเพิ่มเติมได้ในบางส่วนเนาะอ่ะพร้อมยังพร้อมแล้วไปกันเลยอ่ะมาดูกัน หน้าแรกอ่ะเราเริ่มเรียนออนไลน์ครั้งแรกในวิชาสังคมเมื่อวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนอ่ะในคาบนั้นคุณครูได้สอนเกี่ยวกับ หน้าที่ของความเป็นพลเมืองดีของสังคม ในวันนั้นครูได้สั่งการบ้านไว้ ประมาณนี้ อ่ะ ถึงตอนนี้แล้วนักเรียนกดพอสไว้ได้เลย แล้วนักเรียนก็หยิบสมุดสังคมขึ้นมาเปิดไปที่หน้าแรกดูจากวันที่เป็นหลักแล้วก็เทียบเคียงกับ หน้าการบ้านของเรียนซิว่า ทำเสร็จแล้วหรือยังตอบครบหรือไม่หรือมีส่วนไหนที่อาจจะเพิ่มเติมบ้างก็ดูจากเฉลยตรงนี้ได้อ่ะ ตอนนี้เลยครับ กดพอสได้เลย อ่ะ สมมติว่านักเรียนทำหน้านี้เสร็จแล้วนักเรียนก็เลื่อนไปหน้าต่อไป ได้ อ่ะคุณครูได้ใส่เฉลยไว้แล้วอ่ะเช็คซิว่า คำตอบถูกต้องกับนักเรียนไหมเอ่ย ถ้าถูกต้องก็ ไว้นั่นแหละถ้าข้อไหนผิดนักเรียนก็สามารถแก้ได้ให้ถูกต้องให้สมบูรณ์เนาะ อ่ะคุณครูมีอีกวิธีหนึ่ง บางคนไม่อยาก ดูคลิปคุณครูพาทำทีหน้าพาดูเฉลยทีหน้าไม่เป็นไรอ่ะคุณครูได้อัปโหลดเฉลยไว้เป็น รูปภาพเป็นหน้าหน้าหน้าแล้วไว้หน้าเว็บของสังคมเลยก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วก็มาดูเฉลย หน้าเว็บได้แล้วเลื่อนดูมันมีสไลด์เหมือนกันเลยเสียหน้าเลยอ่ะ แต่ถ้าใครอยากดูตามคลิปก็ ไปก็คือทำเช็คทีหน้า อ่ะ ครั้งที่สองการเรียนวิชาสังคมในออนไลน์เนาะครูได้สอนเกี่ยวกับหน้าที่และคุณลักษณะของพลเมืองดีของป ห้าซึ่งวันนั้นมีการบ้าน ดังนี้ อ่าคุณคุณไม่เอ่ย อ่ะ การบ้านนั้นครูได้ให้นักเรียนระบุหน้าที่ของตนอ่านักเรียนก็หลายคนคุณครูเห็น ที่เธอถ่ายรูปมาส่งแล้วเพราะว่าโอเคนักเรียนน่าจะพอเข้าใจอ่ะแต่มีประเด็นอยู่ข้อหนึ่งเช่น ข้อสิบอ่านครูยกตัวอย่างไว้สีแดง หน้าที่ของนักเรียนคือการเล่นเกม อืม ข้อนี้เธอว่าใช่ไหม ว่าไม่ใช่นะ อ่า ถ้าใครตอบข้อนี้มาลบซะแล้วก็เขียนคำตอบอื่นใส่แทนไป หน้าที่ของนักเรียนควรเป็นสิ่งที่พึงปฏิบัติ แล้วก็ตามสถานภาพของความเป็นเด็ก ความเป็นลูก ความเป็นนักเรียนเนาะ หน้าที่เราอาจจะไม่ใช่เล่นเกมเพียงอย่างเดียว ควรทำสิ่งต่างให้เป็นประโยชน์นั่นเอง ถ้าใครไม่ทันหน้าไหนก็พอสไว้ได้นะครับ อ่า หน้านี้หลายคนสงสัยคำตอบมาจากไหนเอ่ย อ่ะ ครูถามว่าให้นักเรียนระบุคุณลักษณะของพลเมืองดี อ่ะ นักเรียนสามารถเอาความรู้จากแผนภูมิเนี่ยเอาไปใส่ไว้รอบตัว การ์ตูนได้เลย เพราะว่าเนี่ยแหละคือ <coughs> ตัวอย่างของคุณลักษณะของความเป็นพลเมืองดี อ่า ต่อมาในการเรียนออนไลน์ใน สัปดาห์ถัดไปวันถัดไปนะ วันอังคารที่ แปด มิถุนายน คุณครูได้ทดสอบเราเบื้องต้นเกี่ยวกับการสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องพลเมืองดีของสังคม อ่ะ ตอนนั้นคุณครูได้ให้เรา จดข้อสอบ แล้วก็กาคำตอบในในสมุดเนาะ อ่ะ คุณครูได้ให้สิบข้อด้วยกัน แต่เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีเฉลยครบทั้งสิบข้อ ให้นักเรียนลองเช็คคะแนนตัวเองซิว่าได้เท่าไหร่ เมื่อนักเรียนได้คะแนนแล้วนักเรียนอย่าลืมรวมคะแนนให้คุณครูด้วยนะครับ ดังตัวอย่าง ด้านล่างที่เห็นบนจอดังต่อไปนี้ อ่า มาดูกันข้อที่หนึ่ง อ่า ข้อหนึ่งตอบขอไข่ อ้าว เช็คไว้ใครถูกต้อง ข้อสอง ตอบ คอควาย ข้อสามตอบ กอไก่ ข้อสี่ตอบ กอไก่ ข้อห้า ตอบ งองู ข้อหก ตอบ ขอไข่ ข้อเจ็ดตอบ คอควาย ข้อแปดตอบ ขอไข่ ต่อไปข้อเก้านะครับ ข้อเก้าตอบ คอควาย ข้อที่สิบตอบงองู อ่ะ หลังจากเรียนตรวจคำตอบของการสอบครั้งแรกที่สอบลงในสมุดแล้วนักเรียนก็รวมคะแนนไว้ให้คุณหน่อยอ่ะใส่คะแนนไว้บางคนได้สิบเต็มสิบบางคนได้แปดเต็มสิบบางคนได้เก้าเต็มสิบเอาเก่งเลยก็ใส่คะแนนไว้คุณได้เอาคะแนนไปลงถูกเนาะ อ่า ดูซิว่าการเรียนครั้งต่อไป มีงานอะไรไว้ที่ครูได้ได้ไว้ให้หรือเปล่าอ่ะการเรียนต่อไปวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> คุณครูได้ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่และเป็นหน่วยที่สอง หน่วยเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กนั่นเอง <coughs> อ่าไปดูกันเลย อ่าการบ้านวันนั้นวันที่สิบวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมิถุนายนอ่านักเรียนเอาสูตรขึ้นมาอ่าเปิดดูซิเปิดไปวันที่สิบเจ็ดในสมุดของนักเรียนอ่านักเรียนดูซิว่า โจทย์ ข้อนี้อ่าคุณครูได้เฉลยไว้ดังนี้ ดังนี้ดังนี้นักเรียนลอง กดพอสก่อนแล้วกันแล้วก็เช็คคำตอบซิว่าถูกต้องหรือควรเพิ่มเติมตรงไหนหรือเปล่าเลยสามารถเขียนไปในนั้นได้เลย อ่ะ ถ้านักเรียนจะแก้ไขจะลอกตรงนี้นักเรียนก็กดพอสไว้ได้ แต่ ถ้าใครตอบถูกต้องแล้วนักเรียนก็สามารถผ่านไปยัง การบ้านข้อถัดไปได้เลยเพื่อไปตรวจสอบอะเนาะ อ่ะข้อสาม คุณครูได้ให้โจทย์ไว้เกี่ยวกับให้นักเรียนยกตัวอย่างการละเมิดสิทธิเด็กเจ็ดข้อ บางคนคิดไม่ออกบางคนยังตอบผิดอยู่ครูได้ให้แนวคำตอบที่ถูกต้องไว้เบื้องต้นแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างใครอาจจะตอบไม่ตรงตอนนี้ไม่เป็นไรเพราะไปเป็นคำตอบปลายเปิดเพราะ เราก็มีความคิดว่าการละเมิดสิทธิเด็กเนี่ย ทำได้หลายอย่างที่ทำให้ เด็กถูกละเมิดนะก็ลองเช็คดูว่า ข้อไหนควรค่าในการถูกอ่ะหรือใครยังไม่ได้ตอบเลยเลยสามารถ ลอกคำตอบเนี่ยใส่ลงไปได้เนาะครูได้ให้เช็คคะแนนให้ อ่าแล้วใครจะดูคำตอบใครจะเขียนเพิ่มเติมก็กดพอสไว้ ใครที่เรียบร้อยก็ไปเช็คดูซิว่า การบ้านถัดไปที่เคยทำไว้เรามาตรวจสอบว่าเราทำถูกหรือเปล่าอ่ะ ในวันอังคารที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ย เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการปกป้องคุ้มครองจากการถูกละเมิดสิทธิเด็กซึ่งในครั้งนั้นครูก็ได้สอนเกี่ยวกับวิธีการ หรือแนวทางการปกป้องหรือคุ้มครองตัวเองจากการถูกล่วงละเมิดหรือการถูกละเมิดสิทธิเด็กอ่ะ ก็ คำตอบประมาณนี้ ใครตอบไม่ครบหรือใครอยากเพิ่มเติมคำตอบนี้ก็สามารถเขียนเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับ กดพอสไม่ได้ แล้วก็ค่อยๆเขียนไป ข้อถัดไปก็ถามหาหน่วยงานเกี่ยวกับการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กอ่ะใครยังตอบไม่ครบก็สามารถเพิ่มเติมไปได้ หรือใครตอบได้มากกว่านี้เก่งมากก็อย่างเช่นนักเรียนบางคนคุณครูเห็นแล้ว มีเพื่อนคนตอบเพิ่มแล้วเกี่ยวกับมูลนิธิปวีนาอ่าเขาช่วยเหลือเรื่องเด็กและสตรีเหมือนกันอ่ะช่วยกันเป็นเกี่ยวหน่วยงานที่ปกป้องคุ้มครองสิทธิได้เหมือนกัน อ่าการเพิ่มเติม มูลนิธิคุณหญิงปวีนาประมาณนี้นักเรียนหลายคนอาจจะเคยได้ยิน หรือถ้าไม่เคยได้ยินก็ลองถามพ่อคุณแม่ดูเขาน่าจะเคยได้ยินเนาะ อ่ะมาดูซิวันถัดไป การเรียนครั้งถัดไปเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับเราทำหรือเราทำอะไรกันอ่ะในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ย เราได้มีการสอบเก็บคะแนนหลังเรียนเรื่องสิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยอ่ะแต่เราได้เปลี่ยนเป็นการ สอบออนไลน์ผ่านระบบ Google Form เนาะอ่ะเราได้ไม่ต้องนั่งลอกทีละข้อมันเสียเวลาอ่ะ ซึ่งนักเรียนที่ทำมาแล้วคุณครูเชื่อว่าเราจำได้เพราะเราก็มีการแคปหน้าจอส่งผลใน ไลน์อ่ะหรือบางคนก็สอบไปแล้วแต่ไม่ได้ส่ง แคปหน้าจอส่งมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคะแนนเหล่านี้ถ้าใครทำคะแนนจะเข้ามาสู่ระบบของคอมพิวเตอร์ครูแล้วคุณครูว่าเอาคะแนนตรงนั้นนะมาลงได้ เดี๋ยวสำหรับใครที่ยังไม่ทำข้อสอบชุดนี้เดี๋ยวครูจะเช็ครายชื่อและส่งไว้ทีละห้องว่าห้องไหนเลขที่ไหนยังไม่ทำเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำใหม่นะครับ อ่าแต่ถ้าใครทำแล้วไม่ต้องทำเพิ่มเพราะคะแนนเข้าระบบของครูมาแล้วเนาะ ต่อไป เป็น วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน อ่ะ เราเริ่มขึ้น หน่วยที่สามและเกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นไทยอ่ะครูก็ได้ให้การบ้านง่ายๆไว้ สองข้อด้วยกัน เฉลยสำหรับการตรวจสอบการบ้านก็ประมาณนี้ครับนักเรียนอ่ะลองดูซิว่า ตอบถูกต้องหรือไม่คำตอบคล้ายคลึงหรือไปในทิศทางแนวเดียวกันหรือไม่อ่ะอย่างเช่นข้อหนึ่งอ่ะดูไป นักเรียนสามารถกดพอสไปได้นะครับ แล้วก็ข้อสองอ่ะข้อสองดูเลยข้อนี้ต้องถูกเป๊ะตามนี้ อบจ.คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด ส่วนอบต.คือองค์การบริหารส่วนตำบลอ่ะถ้าใคร ผิดไปจากนี้นักเรียนต้องแก้โดยด่วนเลยนะ ก่อนที่ครูจะนำไปลงคะแนน อ่ะ ต่อไป เราก็เรียนรูปแบบการปกครองอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นรูปแบบการปกครองแบบพิเศษอ่ะเราเรียนการปกครองแบบพิเศษเกี่ยวกับ กรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยาอ่ะหลังจากการเรียนนั้นนักเรียนพอได้ทราบว่าทำไมทั้งสองที่เนี่ยทั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาทำไมต้องแยกการปกครองท้องถิ่นมาจากรูปแบบอื่นๆก็ได้ให้เหตุผลไปแล้วในการเรียนครั้งนั้นในวันอังคาร ที่หกกรกฎาคมนะซึ่งวันนั้นครูก็ได้ให้การบ้านง่ายๆไว้ข้อเดียว ซึ่ง เป็นข้อที่สามทำต่อจากข้อหนึ่ง ข้อสองนักเรียนเขียนต่อได้เลยเป็นข้อที่สามคุณครูถามว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษมีอะไรบ้างก็เฉลยดังนี้ครับ อ่ะตรวจสอบให้ถูกต้องถ้าผิดแก้ได้เลยถ้าใครถูกแล้วเก่งมากนักเรียนก็ สามารถผ่าน ตัวเฉลยการบ้านหน้านี้ไปได้เลยนะครับ อ่า และล่าสุดและถึงล่าสุดแล้ววันอังคารที่สิบสามกรกฎาคมที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการสอบเก็บคะแนน หลังเรียนหน่วยที่สามเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นไทยเป็นการสอบรูปแบบออนไลน์ผ่าน Google Form เนาะ อ่ะ นักเรียน สอบเสร็จอ่ะดีมากทุกคนแคปหน้าจอผลคะแนนของตัวเองส่งมาทางไลน์กลุ่มต่างๆอ่ะคุณครูเห็นแล้ว แล้วก็คุณครูว่ามีคะแนนอีกส่วนหนึ่งที่ว่า เราสอบมาแล้วเป็นคะแนนน่ะจะเข้ามาสู่ระบบของคอมพิวเตอร์ครูครูสามารถเอาคะแนนนั้นไปลงคะแนนได้แต่เรียนแคปไว้เป็นหลักฐานคะแนนนักเรียนทำดีแล้วครับอ๋อ อ่า หมดแล้ว ไหม การบ้านวิชาสังคมตั้งแต่เรียน ออนไลน์ต้นเทอมที่ผ่านมาเนี่ย ก็ ไม่มากไม่น้อยเนาะ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไป คุณครูก็ได้ทำคลิปเพื่อรีเช็คการทำงานของนักเรียนให้นักเรียนเผื่อนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะยังตอบไม่เสร็จการบ้าน ในบางหน้าบางข้อนักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอนี้แล้วทำการบ้านแต่ละหน้า ย้อนหลังนะคุณครูไม่ได้สั่งเพิ่มเลยให้ถูกต้องและเสร็จสมบูรณ์เพราะว่าเดี๋ยวในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยคุณครูจะมีการ เรียกเก็บคะแนน จากสมุดของพวกเราแล้วเพราะคุณครูดูแล้วว่า ในเทอมนี้อาจจะอีกนานกว่าจะได้มาเรียนที่โรงเรียนกว่าครูจะได้สมุดของเทอมมาตรวจนั่นครูจึงขอให้นักเรียนเนี่ย เตรียมตัวให้พร้อมในการทำการบ้านวิชาสังคมในแต่ละเรื่องแต่หน้าให้เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวครูจะเรียกส่งเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะเรียกส่งการบ้านในรูปแบบไหนเดี๋ยว รอฟังอีกที เนาะ ก็ใครไม่ทันตามคลิปคุณครูเร็วไปดูเฉลยไม่ทันเช็คการบ้านทันก็เลยสามารถกดพอสหรือดูลิงก์หน้าเว็บสังคมที่ครูได้ทิ้งเป็นไฟล์รูปไปแล้วให้เรียนได้ดู ไม่ต้องฟังคลิปก็ได้อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะอย่า การบ้านเช็คการบ้านตั้งแต่ต้นยันยันล่าสุดเนี่ยนักเรียนไม่ไม่จำเป็นต้องเสร็จในวันนี้ก็ได้คุณครูมีเวลาให้นักเรียนหนึ่งสัปดาห์ค่อยๆเช็คไปสำหรับคนที่ทำเป็นประจำแล้ว ก็ไม่เดือดร้อนแล้วเพราะไม่ต้องนักเรียนไม่ต้องทำการบ้านเพิ่มเติมนักเรียนแค่เช็คความถูกต้องส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทำเลยแม้แต่ข้อเดียวหรือ บางหน้ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็จัดการเรียบร้อยเนาะคุณครูอยากให้คะแนนพวกเรา ก็สำหรับวันนี้วิชาสังคมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับนักเรียน บ๊ายบาย